รอขี่กับพี่อยู่เนี่ย
โอ้โห นี่รอแดกลุงเหรอ ยังไม่นวดกูอีก
เป็นไร เป็นไร
ตะคริวแดก
ตะคริวแดก เฮ้ยตะเฮงตะเฮงเฮ้ยวัยรุ่นเอาเรื่องเว้ยเอาเรื่องเว้ย
สุดเนินเลยนะ
เฮ้ยสุดเนินสุดเนินเว้ยเนิน
เนี่ยดูดิ มันตึงมากเลย
กูบอสกูกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูกูจะทำให้พวกมึงดูเจ็บ
ไอโยอยู่ลุงเองนะครับวันนี้ ก็กว่าจะมาถึงได้นะฮะ ไปภารกิจช่วงเช้าวิ่งฝ่าฝนมาแล้วก็ นี่เอารถมาออกกำลังกายกับ ทีมงานสักหน่อย
วันนี้มาเต็มระบบ
เต็มระบบเลยทั้ง
แต่มาช้า
ใช่ทั้งทางเรียบทั้ง
น้ำมันเต็มถัง
ทางฝุ่น
โอเคเอาเครื่องให้เครื่องสำรองมาด้วยเหรอ
มีเครื่องสำรองด้วย
เย็ด
ชุดใหญ่ไหมล่ะเอาจริงเอาจังไหมล่ะ
ชุดใหญ่ชุดใหญ่เอาเรื่องเรื่องเรื่องเล่นเราจริงจังครับ แล้วก็มีวันนี้มีช่างจ้อยแล้วก็ช่าง
บังเตะ
บางเซ
บังโซกี้
โอเคเต็มระบบ
ไม่ไม่พร้อมเลย
เฮ้ยจะแต่งตัวนายเขาแค่นี้ช่างจ้อยเขาเลิก
ดูดิ
ผมรอขี่กับพี่อยู่เนี่ย
โอ้โหนี่รอแดกลุงเหรอ
ดูบางดูบางเตรียมเตรียมเลยอ่ะบางบอกถ้าลุงเอ็กซ์ลงอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้ ถ้ามึงเห็นนะไม่ตลาด
ครับ
บางจะโดดแล้วก็เล่นท่าด้วย
รอซูเปอร์แมน
เออ เป็นไง
อ๋อโอเคไหม
ดูความพร้อมของอุปกรณ์ก่อน
ขาดขาด
ยืด
เดี๋ยวเราไปดู
เรารอไปพร้อมใครเดีย
ใส่ GoPro ก่อนแล้วกันอ่ะไปสัมภาษณ์ก่อนเดี๋ยวติด GoPro ให้
เขาขี่ช้าๆได้ใช่ไหมพี่
ได้ได้ไปเลย
สัมภาษณ์ก่อนเดี๋ยวติด
เฮ้ยไอ้กี้ไว้ไอ้กี้
GoPro ให้ ดูเอ็กไปพร้อมดิ
เออเฮ้ยไปพร้อมไอ้กี้ดีกว่าวะ
บวกมาเลยเก็บเด็กก่อน
แต่จริงๆเราไปเยี่ยวก่อนก็จะดีนะ
ไปไปไปวอร์มก่อน
ไม่ต้องปกติเยี่ยวหน่อย
อาจจะให้ลุงเอ็กไปเยี่ยวก่อน
เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
อ่าพร้อมแล้วครับวัยรุ่นสุพรรณ เอ็กเมื่อกี้วัยรุ่นสุพรรณลงไปแล้ว
นู่นไงสีเหลืองไง
ลง ลงไปเก็บหน่อยดิ
เก็บเยี่ยเลยเก็บตัวเองไง
เออเดี๋ยวเราไป warm ก่อนแล้วค่อยติดกล้องดีกว่านะ
เออ เออ
โอเคครับเดี๋ยวให้ลุงเอ็กไป warm สักรอบหนึ่งรอบ สองสามรอบกันแล้วกัน
อุ้ยไปดูเขาโดดสุดเลยเลยอ่ะ
<laughs>
สี่ลูกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นมันบินเลยครับบังเอ้ย กุญแจกุญแจไม่ใช่ออฟรัน
อ๋อพ่อกูปิดน้ำมันไว้
เออ
เฮ้ยทำไมอยู่บ้านมันทีเดียวติดวะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยมึงดูหน้าบังมาเลยไอ้เหี้ยพี่แม่งลีลาแล้ว
ได้พี่เอ็กซ์เปิดกุญแจยัง
เอาติ
บังมองหน้าแล้วลีลาแล้วตุกติกแล้ว
ไปให้ถูกลายนะเพื่อน อ่ะเดี๋ยวค่อย
โอ้โหเห็นพี่เขาขี่แล้วไม่ไม่กล้าเลยว่ะ
ไม่เป็นไรเราของแท้ ค่อยๆเราคานเอาเราคานเอาเราไปเช็คลายสนามสักสองรอบ
ใช่อ่ะ ใช่อ่ะไอ้เหี้ยมึงนี่เทมจังเลยสัตว์มาขี่เนี่ย
ไปไปลุย
ทำไมต้องเลือกใช้โช้ค โอ เค ดี นะครับ มีความยาวให้เลือก custom แบบที่คุณต้องการ โช้คอัดด้วยแก๊สไนโตรเจน ปรับความแข็งของสปริง ให้เหมาะกับน้ำหนักของคนขี่ สามารถปรับ rebound นะครับ ให้เหมาะกับ load ในการใช้งาน โช้ค โอ เค ดี มีสีให้เลือกที่คุณต้องการ ติดต่อได้ที่เพจ โอ เค ดี
เอ้าไง Lung X
อ๋อ
พอแล้วเหรอ
โอ้ยเหี้ย ยัง ยังไม่นวดกูอีก
เป็นไร เป็นไร
ตะคริวแดง
ตะคริวแดก
โอ้ไม่ฟิตเอาซะเลยนะ
บอกให้วอร์มเบาๆก็พอ
อ๋อแล้วมึงคิดว่ากูไปแล้วไง อ๋อ ไม่ไหวครับนะ
ตะคริวรับประทาน <laughs> เราต้องหาอาจารย์มาสอนเราแล้วแหละ
เออใช่ใช่ใช่
ต้อง ต้องนับหนึ่งใหม่ครับ
แล้วเฮงลงอีกแล้วดูดิ ดูแกฟิตดิ
แต่เฮงฟิตไงแต่เฮงฟิตน่ะ
ไอตอนกระโดดนะลงมาแทบไม่อยากจะก่อรถเลยวะ ไม่ไหวจริงๆนะกี่ปีแล้ววะเนี่ยไม่ได้ขี่
โอ้ยนับไม่ถ้วนครับหลายปี
โห เดี๋ยวต้องพักแล้วก็ลงอีกสักสามรอบสี่รอบ
ไปหายใจก่อนดีครับไปแวะ
แล้วตอนนี้ เนี่ยดูดิ มันตึงมากเลย
ไปเบรกก่อนดีกว่า
โอเคไป
สอทอกี้ฟิตใหญ่เลยสอทอ
ไปดูไอ้สอทอกี้แม่งไม่ธรรมดาว่ะ
ฟิตฟิตฟิต
เออ
เฮ้ยแต่เฮงแต่เฮง
ไป
เฮ้ยวัยรุ่นเอาเรื่องเว้ยเอาเรื่องเว้ย
สุดเนินเลยนะ
เฮ้ยสุดเนินสุดเนินเว้ยเนิน
เออสุดเนินเลย
ใช้ได้นะ เดี๋ยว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 รู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่อง
ไม่ธรรมดา ต้องไปต้องไป ไปรถเล่นเลยไหมล่ะไปรถเล่นเลยไหมล่ะ
<laughs> ไป
มันตึงมากเลยมันตึงมากเลย
ไปแล้ว
ไปแล้วครับ วัยรุ่นริมคลองเซียนอยากลอง
พยักร้ายริมคลอง
เอ็มร้อยห้าสิบ
พยักร้ายริมคลอง
ไปไกลริมคลอง แรงไม่แรงต้องถามโน่น วัยรุ่นไปเลย วันนี้ถือว่าเป็นการ warm up นะฮะ
ครับ แล้วก็จะมาอีกรอบหนึ่งอีกสามปี
เอาจริงไม่มี
<laughs>
เอาจริงไม่มี จะไปดูนะจ้อยเนี่ยว่าแกจะโดดกี่ลูก เฮ้ยเฮ้ย
ไปคนละคันคนละคัน
อ๋อไม่ใช่
โอ้ถ้ารถเราดูขนาดนั้นแสดงว่ารถเราแรงพอสมควรเลยนะ
แสดงว่ากูขี่ไม่ได้
แต่ไปแอบดูแต่จ้อยดีกว่า
ไม่แต่มึงดูนะเฮงกระโดดก็โดดสุดเนินเลยนะ
เออไปเลยไปเลยเขาซ้อมมาดี
แต่เวลาดูต้องดูรอบแรกๆถ้าดูรอบหลังแขนจะเมื่อยแล้ว
เขาซ้อมมาดี เขาน่าจะ
ฮึด
เขาน่าจะไม่ชินรถด้วยแหละ
คือถ้าดูอ่ะ ตัวคนนะใหญ่กว่ารถเยอะจัดเลยนะ
ใช่ครับ
กล้องคว่ำไปแล้วกล้องคว่ำไปแล้ว
กล้องรอเรียบร้อยไปแล้วครับ
ไอ้ตอนแกขี่แกขี่ไบแซดแกโหดกว่านี้นะ
เขาไม่คุ้นรถไง
ใช่ใช่เพราะว่าขาจะติดขาจะติดช่วงเวลาเข้าแบงค์
ช่วงช่วงไม่ได้เออเออ เขาจ้อยทั้งเขาสูงเขาสูงแล้วก็
สูงกว่านายเฮงเยอะขนาดนายเฮง
ทั้งสูงทั้งหนัก
ขนาดนายเฮงนี่เรียกว่ายังขาแทบติดอยู่แล้วนะ
ครับ
ต้องบอกว่า เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบเหมาะกับคนขี่มาสักร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบ
แล้วหนักล่ะ
น้ำหนักก็ประมาณสักสี่สิบห้าสิบลงมา
มันจะได้เหมาะกับรถเนาะ ถ้าหนักเกินมันรถมันไม่ไหวอ่ะ
เพราะอย่าง เลี้ยวกันไปแล้ว ไม่ไหวแล้วจะติดขา
เปล่าเขาบอกกล้องหล่น
ก็จะติดขา ไป service ก่อนนะไป service ก่อน
Lung X จะ battle กับใครบางเซ่เหรอ
ให้บังสอน
อ๋อไปให้บางสอน
นี้ตามตามลายบังให้บังสอน
มันบางเซ่นะครับ แล้วก็นี่บางกี้นะครับ เฮ้ยรถเขาสตาร์ทมือป่ะ <laughs> ไอ้ Lung X กับบางเซ่นะครับ ของแท้เอ้า ในรองเท้าสีเดียวกันเลยอะ บางก็จะตัวใหญ่หน่อยนะครับ ขี่ เค ที เอ็ม ไปกับ Lung X
มืดเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็ต้องบอกว่า วอร์มเลยกันนะ
วอร์มเราต้องมาซ้อมบ่อยๆ
หลังจากที่ไม่ได้ขี่ ก็ได้ได้ช่วงฮิตสองใช่ไหมได้สักห้ารอบกว่าอยู่เหมือนกันนะ
ได้อยู่แต่
แต่ความเร็วยังไม่ดีความเร็วยังไม่ดี
โอ้กินแรงนะ รถโดดโคตรกินมันกินแรงนะ
รถมันไม่ได้กินแรงหรอกกูไม่มีแรงมันตึงมากเลย
เราไม่มีแรง
เราไม่มีแรงเองเพื่อน
แล้ว
เราไม่โทษรถหรอกทุกอย่าง
เฮ้ยมีมีคนไปแอบดูลายด้วยเว้ยเฮ้ยคุณวิ่ง
เออนี่
นู่นป้ายเหลืองถอดเสื้อ
เออ
ดูดูมีการแอบแอบเช็คลายครับลายสนาม
นี่ นี่เป็นนักแข่งที่ดีต้องมีการแบบเก็บเช็ครายละเอียด
ทำกันบ้าน
ใช่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวเขาเป็นช่างที่ดีด้วยนะ
จบภารกิจ ในการมาร่วมสนุกกับทีมงานไม่ว่าจะเป็นช่างสุพรรณมกรุงเทพ
กรุงเทพช่างเซโมสุพรรณ
อ๋อ
ช่างเซโมกรุงเทพ
เออยังเคยมองกรุงเทพช่างเฮงสุพรรณช่างจ้อยลาดพร้าว
ช่างเฮงสุพรรณช่างจอยลาภาพยักษ์ลายริมคลอง
แล้วก็
หลายๆหลายๆท่าน
มีนักกอล์ฟด้วยหรือเปล่าไม่รู้ โอ้หลาย ๆ ท่านเลยแล้วก็ขอบคุณทางน้าผู้ใหญ่ เจ้าของสนามด้วยนะที่ดูแลใช่ใช่
อ๋อนะน้าคนนั้นพี่คนนั้นน้าคนนั้นเจ้าของสนาม
ครับก็ให้การดู
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเสื้อทำไม เฮ้ยเฟี้ยวว่ะเสื้อเอาเรื่องว่ะ
นี่ ใครที่เป็น เอฟ ซี ของ เอส ตอง Motocross
เฮ้ย
สายฝุ่นสาย
เฮ้ยมาได้ว่ะมาได้ว่ะ
dirt Enduro นี่ นี่
เฮ้ยหันหลังหันหลังหันหลัง
หล่อไหมหล่อไหมมึงจะถีบตูดป่ะ
เฮ้ยไม่ใช่
อ๋อ
เออเฮ้ยได้เรื่องว่ะได้เรื่องว่ะได้นะสวยดี
ก็สำหรับ อี พี นี้ใครที่ชอบทางฝุ่นนะ ก็เดี๋ยวติดตามเราอาจจะไปป่วนในการแข่งขัน Moto cross ก็ได้ เพราะว่าเรามีรถ เรามีชุด
ครับ
และเรามีใจ
แล้วเรามีตังค์เติมน้ำมัน
เจอกันสนามต่อไป สุราษฎร์ธานีก่อน แล้วก็ค่อยไปดูเรื่องของ Moto cross กัน ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย เชียร์ลุงหน่อยว่าจะขี่ออกกำลังกายได้ประมาณไหน ไป let's go
เบิกนอกพวกกูไม่สนใจพวกกระจอกไอสัตว์กูเบิกนอกพวกกูไม่แค่พวกเก่งแต่ปากไอสัตว์กูเบิกนอก พวกกูยังทำพวกกูยังวิ่งต่อไปกูเบิกนอกกูไม่ได้ขอมึงแดกโว้โว้เบิกนอก พวกกูไม่สนใจพวกกระจอกไอสัตว์กูเบิกนอกพวกกูไม่แค่พวกเก่งแต่ปากไอสัตว์กูเบิกนอก พวกกูยังทำพวกกูยังวิ่งต่อไปกูเบิกนอก
ทุกสนามไม่ต้องถาม We'll kill this shit อย่ามาย้ำหนึ่งในสาม We'll kill this shit.